กลับมาทางด้าน
ทหาร ปิดประตูเมืองก่อน กัญญารัตน์ที่มณฑา ที่กลับมาแล้ว กัญญารัตน์ที่มณฑาอยู่ที่ไหน
มาแล้วครับ
องค์หญิง เดี๋ยวก่อน กัญญารัตน์ ที่มณฑาอ้าว แล้วทำไมกัญญารัตน์ไม่มาด้วยล่ะเจ้าร้องห่มร้องไห้มาหาพี่หมายความว่าอย่างไร
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่ฟังหม่อมฉันให้ดีนะเพคะ ตั้งแต่เสด็จพี่ออกไปทำศึกทำสงคราม พระพี่นางกัญญารัตน์ ก็เปลี่ยนเป็นคนละคน พระพี่นางทรงใช้อำนาจบาดใหญ่ สั่งทหารทุกคน ต้องฟังคำสั่งพระพี่นางเพียงคนเดียว และที่สำคัญ พระพี่นางมีคำสั่งหนึ่ง ที่สั่งออกไป แต่หม่อมฉันไม่กล้าพูดเพคะ
กัญญารัตน์สั่งว่าอย่างไร
เสด็จพี่เพคะ เสด็จพี่ฟังหม่อมฉันให้ดีนะเพคะ พระพี่นางพูดเอาไว้ ไม่ว่าเสด็จพี่จะเป็น หรือว่าเสด็จพี่จะตาย ห้ามทหารคนไหนให้การช่วยเหลือ ใครฝ่าฝืน ตายสถานเดียวเพคะ
แล้วมันอยู่ที่ใด
หนีไปแล้วเพคะ
หนีไปแล้ว หญิง กัญญารัตน์ได้ยังไงวะ
จะรับรางวัลนี้เลยเดี๋ยว
มันถูกฟ้า ผ่าพัง ครับ แบงค์ มันถูกฟ้า ผ่าพัง ลงมาที่กลางดวงใจ ว่าดูหรือดู ทำได้ ทำตัวเหมือนไพ่ เลยผ่าน นี่นางใจร้ายรู้ใจน้องแล้วทิ้งพี่นอนแกลว สงกรานต์
ไม่เป็นไรเพคะเดี๋ยวมันจะอยู่เป็นเพื่อน
สร้างความเสียใจกับราชบุตรเทวฤทธิ์เมื่อรู้ความจริง หารู้ไหมว่ามันเป็นแผนการครับ
กัญญารัตน์ ที่เจ้าพูดมามันเป็นความจริงใช่ไหม
ถึงทุกคำเพคะ
ตายแล้วไปทำศึกแป๊บเดียว
ทำไม
กลับมาเมียหนี แล้วสงกรานต์ไม่มีใครเล่นด้วยนี่มีใครอยากเล่นสงกรานต์กับเอสบ้างไหมเนี่ย ไม่เป็นไร
ถึงว่า
อะไรอ่ะ
ผู้หญิงตีกันให้วุ่นเลย
พี่รู้อยู่แล้ว ว่ากัญญารัตน์ต้องนอกใจ พี่ถึงออกคำสั่งไปเป็นเช่นนั้น แต่มันก็ไม่ผิด ที่มันเลือกพี่ของมันนะถูกต้องแล้ว แต่มันขัดคำสั่งกู ทุกคนฟังคำกูให้ดี กูจะถือว่าอีกัญญารัตน์เป็นหญิงกบฏต่อแผ่นดิน แล้วเร่งติดตามมันไป ถ้าจับเป็นไม่ได้ มึงจับตายก็มาขึ้นเฝ้ากู ไป
ไปเดี๋ยวพาไปเล่นสงกรานต์
แล้วซื้อปืนฉีดน้ำมาแล้วกูจะไปเล่นกับใครเนี่ย